สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็จะพามาถอดแอร์ซัมซุง รุ่นสามเหลี่ยม แรกๆออกมาก็ว่ารุ่นปราบเซียน ดูครับผมจุดที่ต้อง อันดับแรกเขาจะถอดรุ่นนี้ก็จะมีน็อตนะครับ น็อตอยู่ด้านล่างนี่ น็อตก็จะอยู่ตรงนี้ ไม่ตรงกันเด็ดแจ๊ะ จะไปไหนจะไปไหนเนี่ยตกแล้วก็จะหนีอยู่เรื่อยเลยนะ แม่น็อตเนี่ย ฟึบฟึบฟึบ รุ่นสามเหลี่ยมให้สังเกตดู จะมีน็อตให้ถอด ฮึบฮึบฮึบ ถอดเลย ถอดเลยถอดเลย ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ สามเหลี่ยม โบกซะแน่นเลย โบกซะแน่นเลย ฮึบฮึบฮึบ เป็นปูน โบกซิลิโคนซะแน่น ต้องแซะออกก่อนนะงั้นเอาออกไม่ได้ต้องเอาออกเป็น ต้องเอาออกก่อนนะครับซิลิโคน
อันนี้บอกขอน้ำเงินใช่ไหม
ซิลิโคนเอาออกก่อนปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
กูบอกแม่แล้วไม่ต้องเอาอันนี้มา
ปึ๊บ
ไม่มีตู้เย็นใช้
ต้องเอาออกนะครับ ปึ๊บ
ไหนมะม่วงวะ
ซิลิโคนซิลิโคน เจ้าซิลิโคน ปึ๊บ
ไม่ใส่ถุงมา
ซิลิโคน เจ้าซิลิโคน จะเหนียวเกินไปทำไมคิดที นะ ซิลิโคนจะเหนียวเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ปึ๊บ
มึงจะไปกินที่โรงงาน
เรียบร้อย ซิลิโคน
อยากให้มันกินมาม่าเป็นที่โรงกิน
ต่อมาซิลิโคน
มา มาม่าเต็มเลย
ด้านล่างเอาออกก่อนนะครับรุ่นนี้
นั่งเด็กอยู่
อีกรุ่นหนึ่งนะรุ่นสามเหลี่ยม เวลายกขอเย็นออกหรือเวลา ย้าย หรือเอง ต้องเอาฝาด้านล่างออกก่อน
เป็นยัง
จะมีน็อต อ๋อนี่บอก YouTube ลงคลิป
วู้
หนูอยากรู้ก็ได้เลยนะหนูสอบถามได้นะ ถ้าเจอรุ่นนี้ยกเลยไม่ได้
มีลงคลิปอีก
มีลงคลิปนะบรรพตทีวีเซลล์ชาแนล
โอ้ยอินเนอร์มา อินเนอร์เรา
รุ่นนี้ยกไม่ได้นะครับผม
ถ้ารอพอเห็นมือ
ต้องเอาฝาด้านล่างเห็นพูดคนเดียว เห็นพูดคนเดียวแต่พูด
มือเลยก็พูดออกไป
กับกล้องนะ ถ้ารุ่นนี้ต้องมี จะมีน็อต ล็อกเพจ
คืออะไร
แผ่นเพจอยู่วันนี้ยกไม่ได้ต้องปลดน็อตสองตัวนี้ก่อน อันนี้ผมปลดเพื่อที่จะเอาผ้า แหย่เข้าไปข้างใน มันจะยกออกได้อันนี้ คือถ้าจะยกออกต้องถอด ล็อกกับเพจตรงนี้สองตัว ถึงจะยกออกได้เพราะฉะนั้น แอร์บางรุ่นไม่สามารถที่จะยกออกได้เลย อันนี้การถอดมาล้างก็จะบอกว่าตำแหน่งน็อตมันอยู่ตรงไหนบ้าง
ไปไหน
ถกฝาออกปุ๊บก็จะมีน็อต
ไปไหนนะ
ล็อก อันนี้คือรุ่นสามเหลี่ยม
เออทำหาอยู่เช้า
ชึบ ชึบ สามเหลี่ยมก็จะประมาณนี้ ซิลิโคนแรงไปหน่อย ซิลิโคนแรงไปหน่อย
ไม่มีเวลาว่างเราเที่ยวคุณเหมือน
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
เออก็เลยแล้วเนาะ
ขั้นตอนการถอดแบบจัด
ไปมาออกไปเนาะ ทำให้ไปเลย
ชึบ
ถ้าเข้ามือใส่เด็กเลย
ซิลิโคน ทุกอย่างสำหรับการ ถอดล้าง เก็บงานให้สวย โอ้โห มาดูครับ ฝุ่นขนาดนี้แน่นอนไม่เย็น ไม่เย็นแน่นอน เอาละ เบเกอร์ต้องเอาลงด้วยนะครับ แหมศิษย์เท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง ลืมได้ เดี๋ยวก็ดูดเองนะครับ ปึ๊บ อันนี้จะผ่านการ ถอดมาหลายสำนักเราจะใช้ cable tie รัดเดี๋ยวค่อยใส่ใหม่ มา รุ่นปราบเซียน รุ่นปราบไหนก็มาทั้งนั้น จะเต็ม เอาข้างในออกก่อนนะ ข้างในจะมีที่ล็อก ซัมซุงรุ่นปราบเซียน ฮึบฮึบฮึบ มีล็อกนิดหนึ่ง ถาดน้ำทิ้งก็จะมีล็อกนะครับถาดน้ำทิ้ง รุ่นนี้ถอดน้ำทิ้งถอดได้ง่าย มีล็อกไหมฝั่งนี้ ไม่มี นี่ก็มาเลย ฮึบ นี่ก็มาเลย แล้วสองอันนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ข้างล่างก็จะมีแผ่นวงจร ถอดออกมาก็ดีเหมือนกัน
อยากขึ้นได้ไหม
เป็นล็อกของมัน เดี๋ยวเอาแผ่นออก ตรงไหนที่เป็นจุด ที่จะทำให้แผงเสียได้ก็ถอดออก
นี่ไง
ถอดออกได้ตัวนี้
มือยาว
ออกมาเลย โอเค เราจะฉีดล้าง ดูว่าโบจะถอดออกได้ไหมอันนี้พัดลมไม่ต้องถอด เรียบร้อยเลยสนิม ขึ้นแล้ว โบไม่น่าจะถอดออกได้ อันนี้คือสนิม
ดีหน่อยอยากที่เขียน
ถ้าสนิมจับที่แกนมอเตอร์แล้ว
กูสับหนองโดน
โบจะถอดออกไม่ได้นะครับ รอบนี้ต้องล้างด้วยโซเน็ก
ล้างเองด้วยล้างเองด้วยเอา ไม่ได้อายไปไม่ได้อาบน้ำ ขอแปรงร่างก่อน ขอไปแปรงฟันก่อน ตอนนี้เรามันสูง ไหน
ต้องสนิทค่า
มันดี
นี่ถอดไม่ออกแน่นอนถ้าสนิมขึ้น
มันดี มันดีแต่
อันนี้ไม่สามารถที่จะถอดออกได้
มันก็เหมือนกับมัน
ถ้าสนิมจับที่แกน
กัน
มอเตอร์
สามคน สามคนอยู่ ตรงไหน
โบพัดลม ก็จะถอดออกไม่ได้นะ ฉีกผ้าก่อนรอบนี้
5 ปีแล้วยังไม่มาถึง
เดี๋ยวมาดูรอบหน้า
มันก็อยู่ 5 ปีก็ไม่ได้
หนูอาการไม่เย็นนะ บอกพี่ว่าให้ถอดไปแล้วมาฉีดน้ำล้างแล้วก็จบแล้วเห็นไหมครับอยู่ข้างบน ใช้เวลา2 นาที
หนูเพิ่งเข้ามาเมื่อวานเอง
เอาห้องนี้นะมีอาการที่ไม่เย็นมีแค่นี้เลย
ใช่มันเรียนอยู่ที่เดิมี่
น ถอดนี้ออกมาก็เย็นปกติแล้ว
หนูกล้าเปิดเลยก็แทนฉากแล้ว เปิดวันละ1 ชั่วโมงพอ ชั่วโมงก็80 บาทแล้วไม่เปิด1
เพราะว่า
ชั่วโมงอ่ะแล้วปิดอ่ะมันก็เย็นอยู่ทั้งวัน
อาการที่ไม่มีแค่ฝุ่นไปเกาะข้างบน ระบายไม่สะดวก
คุณช่วยใส่บ้าง ไม่มันพ่อหนูอยู่บ้านพ่อหนูอยู่บ้านก็ซื้ออะไรซื้อมาล้างแอร์
เดี๋ยวไป
แกติดแอร์มากเลยนอนแอร์ทุกวันเลยนอนแอร์ทุกวันเลยนอนแอร์โคตรรวยเลยโอ้โห
น้ำยา น้ำยาฆ่าเชื้อโรค ฆ่าเชื้อโรคจากบุรีรัมย์เลยนะ บุรีรัมย์เข้ามาโดนน้ำยาตัวนี้เรียบร้อยเลย
เดี๋ยวบอกพ่อเลยไปล้างพ่อหนูด้วย
ได้เลยไปรับที่บุรีรัมย์
ล้าง สอง
ส่งเครื่อง
เดี๋ยว เดินหน้าขึ้นมาแล้วมา ไหนก็เอ็งส่งอีเมลไหนให้รับอ่ะ
โอ้การทำการเลยเหรอ
เออส่งอีเมลเลย เอ็งก็เข้าไปดูไว้ แต่เราออกจากงานแล้ว
มาดูตามมวยหนูต้องเรียกมันประจำเกียร์ไปต้องพ่อ
ถูกดิ แถวบ้านหนู700แล้ว
700แล้วแต่ถอดถ้าถอดขนาดนี้500ถ้าถอดหมด ถอดก็ลงด้วยมอเตอร์ด้วยจะอยู่ที่700-800ก็พอกันอยู่ที่การถอดไปขนาดนี้500พอ
ติดตั้งได้5,000แล้วติดตั้งแถวบ้านแล้ว ติดตั้ง
โอ้ยติดตั้ง5,000เลยเหรอ
ใช่
ติดตั้งตัวเดียวนี่อยู่ได้สบายเลย
แต่บ้านหนูแพงเอาแต่ค่าแรง
มีใครได้5,000คันนี้2,500นี่จะมาต่อหรือ2,200
ก็เหมือนกันที่ก็แต่ประมาณ1,000 2,000แล้วก็เตรียมตังไว้เผื่อได้ไม่พอครอบครัว
มาตรฐาน2,500ถ้า5,000ก็สุดยอดเลยเดี๋ยวเลย
แล้วก็ใส่อีเมลที่
อันนี้โบ ถอดไม่ได้ ถอดไม่ได้ถอดไม่ได้ การล้างแอร์ก็มีหลายราคา พยายามให้ได้ยกมาทั้งยวงก็อีกราคาหนึ่ง ขนาดนี้ก็500ก็พอ นะครับสังเกตดูเวลาผม เป่าเนี่ยผมจะเปิดโบให้ลมร้อนมันออกมาตลอด เพื่อไล่ความชื้น มันจะเปิดไว้ยาวเลยจะไม่ปูดปูดปิดเปิดปูดปูดปิดจะไม่อย่างนั้นนะ ผมจะเปิดยาว ฟึบ ฟึบ ปลดสายก่อน ปลดสายพัดลม มอเตอร์ออกก่อน ปึ๊บ ข้างบน ปึ๊บ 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 ก่อนแล้วก็จะกรอบหน่อย ปึ๊บ ได้ไหม อยู่ได้ไหมตรงนี้ ก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้นะ อันนี้ถือว่าไม่สกปรกเท่าไหร่ มันสกปรกด้านบนถ้ารุ่นสามเหลี่ยม ฝุ่นจะเกาะอยู่ด้านบน เข้าใจ ความสกปรกของเขา หลักๆปัญหาของล้างแอร์ก็ไม่มีอะไรก็คือการถอดของแต่ละรุ่น หลักๆก็ไม่มีอะไรมาก ทำยาฆ่าเชื้อโรคให้เขาหน่อย จริงๆตัวนี้ไม่ล้างก็ได้นะตัวนี้นะ ฟิลเตอร์ตัวกรองฝุ่น ตรงนั้นนะครับเอามาฉีดก็จบแล้วนะ แต่ถ้าแกะแล้วก็ จัดให้เขาเลย น้ำยาฆ่าเชื้อโรค หลักการ หลักๆของการล้างแอร์ สิ่งที่หลายๆคนตามหาก็คือการถอดถอดตรงไหนก่อน คลิปนี้ก็คือจะถอด ประมาณนี้คอยเย็นหลักๆก็อยู่ที่คอยเย็น การประกอบก็คือ แน่นอน ใส่ผิดมันก็ไม่ลงล็อกไม่ลงตัวอุปกรณ์เหลือ อันนั้นหาวิธีได้ง่าย แต่ว่าจะถอดตรงไหนก่อนตรงนี้สิ คลิปนี้ก็จะ แนะแนววิธีการ ถอดแอร์ซัมซุงรุ่นสามเหลี่ยม ครับก็จบ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับ